สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธค่ะซึ่งดาวพระพุธนั้นจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่สามสิบมีนาคมไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนเต็มกันเลยทีเดียวนะคะดาวพระพุธที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้จะส่งอิทธิพลต่อทั้งสิบสองลัคนาราศีอย่างไรบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะในวันที่สามสิบมีนาคมไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ที่ราศีเมษมาร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะและได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระพุธที่มาอยู่ในราศีเมษครั้งนี้ยังได้ทำมุมโยกหน้าลัคนาราศีกุมด้วยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะเป็นตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะดาวพระพุธส่งอิทธิพลส่งผลต่อคุณในด้านของการพูดการเจรจาเพราะสัญลักษณ์ของดาวพระพุธนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับปากค่ะเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้นะชาวลัคนาราศีกุมถ้าคุณรู้จักใช้คำพูดใช้เสน่ห์ทางวาจาจะมีประโยชน์ต่อคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะแม้ว่าดาวพระพุธจะโคจรมาร่วมกันกับดาวคู่อริอย่างดาวพระราหูก็ตามนะคะพุธกับราหูเนี่ยเป็นคู่อริเป็นคู่ศัตรูต่อกันนะคะต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนและแม้ว่าดาวพระพุธจะมาเจอกับดาวคู่อริแต่การที่ดาวพระพุธมาอยู่ในราศีเมษและทำมุมโยกหน้าลัคนาราศีกุมแบบนี้ ถ้าชาวกุมรู้จักใช้ปากใช้คำพูดใช้วาจาให้เกิดประโยชน์คุณจะได้รับสิ่งดีๆคุณจะได้เงินได้ทองปากพารวยเลยก็ว่าได้พูดคำนี้ได้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่ในทางกลับกันถ้าชาวลัคนาราศีกุม พูดไม่ดีนะคะหรือว่ามีการคุยและทะเลาะนะพูดแล้วมันไม่สร้างสรรค์ก็อาจจะสร้างความเสียหายได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังการพูดการจาให้ดีค่ะอย่าลืมว่าดาวพระพุธนั้นสัญลักษณ์ของเขาคือปากคือวาจาคือการลงนามคือหนังสือคือเอกสารสัญญงสัญญาคือการคอมเมนต์นะคะคือการนัดหมายนะคะลักษณะนี้คือดาวพระพุธทั้งหมดเลยจะทำอะไรให้รอบคอบให้มากขึ้นถ้าคุณทำผิดเอ่อถ้าคุณทำผิดพลาดถ้าคุณทำไม่ถูกไม่ควรมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณทำถูกทำควรทำดีโอ้โหมีเกณฑ์ได้เงินเยอะมากจากการพูดการเจรจานะคะโดยเฉพาะการคุยงานโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์โดยเฉพาะการสัมภาษณ์โดยเฉพาะงานที่ออกสื่อออกหน้าออกตาโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆจะทำเงินทำทองให้คุณดีมากเพราะดาวพระพุธก็จะมีบางช่วงที่โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์นะคะส่งผลทำให้การค้าการขายดีส่งผลในเรื่องของเสน่ห์ต่อตัวคุณด้วยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารมันเป็นเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามและมันก็ยังเป็นเสน่ห์ในเรื่องของการงานเสน่ห์ในเรื่องของวาจาที่จะมีเพิ่มเข้ามาค่ะแต่ถ้าพูดเสียอย่างที่สมัยบอกไปมันก็จะยิ่งทำให้ผลเสียนั้นกระทบต่อคุณมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เป็นอิทธิพลที่ดาวพระพุธจะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกุมอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระพุธยังได้ทำมุมโยกกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลเป็นดาวคู่มิตรนะคะตรงนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะมีคนช่วยเหลืออยู่บ้างเบื้องหลังมีคนคอย support ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีถ้าเป็นในแง่มุมของการขอคำแนะนำหรือการช่วยเหลือสมัยต้องบอกชาวกุมแบบนี้ค่ะว่าอย่าพยายาม แจ้งให้ใครรู้อย่าพยายามเล่าให้ใครฟังนะคะเรามันเหมือนกับต้องแอบเข้าไปนะถ้าพูดกันตามตรงนะคะแอบไปปรึกษาไปขอคำแนะนำแบบลับๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศบอกใครนะคะถ้าพูดกันตามตรงก็จะเป็นลักษณะนี้จะให้ผลดีมากกว่าแต่ถ้าคุณไปแบบผู้คนคนอื่นรู้เลยว่าคุณไปขอคำปรึกษาจากหัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้มันจะมีเกณฑ์ส่งผลเสียต่อคุณนั่นเองค่ะอีกประการที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คือพยายามอย่าเล่าความลับให้ใครฟังพยายามอย่าเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังพยายามอย่าเล่าสิ่งที่คุณไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้ให้คนใกล้ตัวก็อย่าเพิ่งเล่าให้ฟังนะคะมันมีเกณฑ์ที่ข้อมูลเหล่านั้นจะรั่วไหล มีเกณฑ์ที่ความลับเหล่านั้นจะถูกเปิดเผยนั่นเองค่ะและชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้นะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้อาจจะมีอาจจะมีเกณฑ์เจอกับของเสียของพังนะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่คุณใช้งานอยู่เป็นประจำมีเกณฑ์ชำรุดนะมีเกณฑ์ต้องนำไปซ่อมหรือซื้อใหม่เกิดขึ้นได้ค่ะช่วงนี้ต้องระมัดระวังคดีความนะอาจจะเป็นคดีความทางการเงินคดีความทางผลประโยชน์หรือว่าอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรบริวารหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณหรือเขาอาจจะแข็งข้อต่อคุณเขาอาจจะถกเถียงคุณหรือไม่ค่อยเชื่อฟังใครมีลูกมีหลานอาจจะสอนยากหน่อยลูกอาจจะดื้อหน่อยในช่วงนี้นะคะและไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีกุมคะคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องที่จะมีคนเข้าใจคุณผิดนะคะการสื่อสารผิดพลาดคุณสั่งงานไปแบบนี้ลูกน้องเข้าใจอีกแบบนึงหรือคุณคุยกับลูกค้าไปแบบนี้ปรากฏว่าลูกค้าไปเข้าใจอีกแบบนึงอย่างเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นพยายามกำชับในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการนัดหมายนะคะอาจจะมีคนเลื่อนนัดเลื่อนสัญญากับคุณหรือว่าไม่มาตามนัดไม่ทำตามที่ตกลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องกำชับเรื่องเหล่านี้ให้ดีด้วยเช่นกันค่ะจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ก็จะมีทั้งผลดีและผลที่ต้องระมัดระวังนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ